ไปอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน โถลูก ไม่ได้เอาเกี๊ยวมาเลยอะ รอบหน้าเขาชอบดมหนูเหมือนกันนะครู
ไปรอหน้าบ้าน ฮะ
ชอบดมหนูเนี่ยแหละ
ชอบ
ว่า
แล้วก็เดินตามเลย
อ่านแล้ว
จบ
เราเห็น
เรียบร้อย
หรือจะลองเอาไปเลี้ยงหนึ่งวันก่อนดี
เออพอดีมันหลายอันมากพี่แอนก็
<laughs> มันจะอื้อใส่ผมเด็ดขาด
ระวัง
ถูกเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวาน
กัดฟันทุกคนอย่าลืมกดสั่งซื้อเสื้อกันนะคะที่พี่ฟ้า
อันที่อเมริกาที่ก็ ที่นี่ไม่ได้ยุโรปไม่ได้คือ
เอาขึ้นอยู่นี้นะคะคือเสื้อ
ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน
Englot มีด้านหน้าให้ดูแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ
เรามีแน
กดกันเยอะๆเลยวันนี้ไม่ปักอะไรเลยค่ะนอกจากเสื้อและหมวกใครที่อยากได้คอลเลกชันล่าสุดนะคะเสื้อและหมวกของ
เรามีแนไปที่
Englot ก็อย่าลืมกดตะกร้ากันเยอะๆไลฟ์นี้อาจจะไลฟ์ไม่นานเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นรีบ F แล้วก็โอนภายในไลฟ์เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไลฟ์นี้จะขายเสื้อได้กี่ตัวขายหมวกได้กี่ใบนะคะ
โอ้
แล้วก็
ถ้าอย่าง
จะให้ดูบรรยากาศการเรียนร้องเพลงนะคะกับครูก้อยนั่นเองนะ
งั้นมึงไม่ต้องไปแล้วถ้าอย่างนั้น
นี่
Hello hello เป็นกำลังใจให้อิงฟ้าด้วยนะ
ไลฟ์ TikTok ค่ะครู
เพราะว่า เพลงแบบยากมาก
ยากมากๆ
คราวคราวที่แล้วเวลาเหนื่อยแล้วนอนใช่ป่ะ
ปล่อยได้ไงจะได้ปล่อยแบบสบายใจ
คราวนี้ ตีลังกาสามตลบแล้วค่อยลงไปนอนอ่ะ
พี่จะได้อยู่
แสดงว่ามันเหนื่อยมากแบบ โอ้โห
แต่เราสู้ตาย
เห็นใจเลย
อยู่ในมือครูก้อยแล้ว
ไม่ไม่ไม่เคยมีคำว่าท้อสำหรับคนเนี้ยเอานี่พูดจริง
มีแล้วว่าถอย
มีแต่มีแต่ตอนที่แบบว่าครูหนูไม่ไหวแล้ววิ่งไปเข้าห้องน้ำส้วมบ้านครูเต็มเลย
ก็คือวอร์มเสียงกับครูก้อยหนูต้องเข้าห้องน้ำทุกทีเพราะว่าลำไส้มันสะเทือน
ห้องน้ำแบบ เฮ้ยแสดงว่ามันยังไงวะคราวที่แล้วลำไส้สะเทือนวิ่งไปเข้าห้องน้ำคราวนี้ก็เหตุการณ์ซ้ำกันอีกวิ่งไปเข้าห้องน้ำส้วมครูเต็มทุกครั้งที่วอร์มเสียง
ทางฝั่งเราหมายถึง
เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้หนูจะได้เข้าไหมครูรอดูเลย
หรือว่า
เออรอดู
นี่ไงคนก็จะได้เห็นบรรยากาศตอนหนูวอร์มเสียงเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมหนูวอร์มเสียงทุกครั้งต้องเข้าห้องน้ำทุกรอบ
เออ ใช่ เออแล้วแล้ววอร์มเสียงยังไงแล้วเพลงอะไรแต่เพลงอะไรนี่ต้องไปติดตามเพราะเรายังบอกไม่ได้มันเป็นเพลงที่แบบนี่แต่ละครั้งไม่เคยธรรมดา
ใช่
คราวที่แล้วอ่ะเป็นความภาคภูมิใจมากเลยที่ศิลปินตัวจริง ดี เอ็ม มาหา I love your performance แบบเฮ้ยแบบ
ใช่ ใช่คร
ชาลอตอะ
ู
เป็นครู
ได้เพราะชาลอต
เจสซี่อ่ะ
ยังตื่นเต้นเลยอะเจสซี่อ่ะอ่าใช่ไหม ดี เอ็ม มาหามันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ
ใช่
ก็คือ ทีมงานหรืออิงฟ้าเนี่ยคราวที่แล้วอิงฟ้าเป็นคนเลือกเพลงใช่ไหม
ใช่
คราวนี้ใช่
แต่ว่า เอ่อที่เรามาเรียนเนี่ยเป็นเพลงแบบ บรรดาคุณครูเขาเขาเลือกทีม เอ็มจีไอ
เป็นทีมงานทีมงานของเอ็ม
ทีมงาน
จี ไอ เป็นคนเลือกซึ่งบอกบอกได้เลยว่า
เพลงนี้ ความหมายดีเนาะครูเนาะ
มันไม่ธรรมดา
แล้วถ้ามันไม่ไม่
มันความหมายมันดีสุดๆแต่เพลงมันไม่ธรรมดาไงเราจะตีลังกา
ได้ยังไงจริงๆก็คืออาจจะต้องแบบเดี๋ยวไปแก้ไขเอาตอนหลัง แล้วเพลงเพลง
วอร์มเสียงกัน
เรียบอะ
เอาครูมันสะดุดเหรอสะดุดเหรอ
ช่วยแล้ว
ทำไมสะดุดล่ะ
น้องไหว
ไม่สะดุด ทุกคนอย่าลืมกดเสื้อด้วย มาครู
มามาเราไปวอร์มเสียงกัน
อันนี้เป็นหลัก
มีมิกกี้ มิกกี้มา
นี่มา มาเข้าแล้วไหน
มิกกี้ มิกกี้
ใช่
ลูกเขย ลูกเขย ลูกเขย
ลูกเขยเกี๊ยว
แฟนเกี๊ยว ลูกเขยอิงฟ้า
เป็นแฟนเกี๊ยวในอนาคตนะสเมซี่ เป็นเมซี่ ชื่อมิกซี่ ไม่ใช่มิกกี้ เพราะว่าออกสาวเลยต้องชื่อมิกซี่ ใช่ไหม ฟันจะแตกแล้ว ไอ้ขุนช้าง
คุณช้าง
เหมือนไหมล่ะอ่ะทุกคนดูเอา
คุณช้าง
สะดุดจริงเหรอพี่นุชพี่นุชไลฟ์หนูสะดุดเหรอ นี่ไง เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นหัว แล้วตรงเนี้ยคือผม ผมอยู่ข้างๆ แล้วก็หัวล้าน
แหมบูลลี่หมานะ
ขุนช้าง แล้วก็ตรงนี้มีแว่นเหมือนคนมีอายุ เป็นคนหัวล้านใส่แว่น
แล้วเราเราก็บูลลี่ลูกเขยเราเนาะ
นี่ลูกเขยนะ
ลูกเขยนะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
ลูกเขยจะน้อยใจไหมเนี่ย
ซึ่ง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 ไป มา วอร์มเสียงกัน
เนี่ย
Everybody
ได้นะ
ได้ค่ะครู เลิศ
เลิศอุปกรณ์พร้อมมาก ขอบอก
ได้เลยค่ะ
นะ
จบเจ้าไม่เล้าหรือ
นี่
ทุกคน F เสื้อกันด้วยนะคะ กด F เสื้อแล้วก็ F หมวกไหนๆพี่ฟ้ามาไลฟ์ตอนช่วงแบบว่า วอร์มเสียงแล้วเดี๋ยววันนี้ วันนี้นะคะเราจะมีไลฟ์ซิตรานะคะ ตอนเอ่อช่วงหัวค่ำอุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ thank you for gift
ทำทุกอย่างอะ
ทำทุกอย่างน้องๆดูไว้นะ จะเป็น Miss Grand Thailand มันก็ไม่ง่ายนะ ดูเอาเถิด อ่ะ F เสื้อกันได้เรื่อยๆเลย เหมือนเหมือน
โอเคไหมมันมืดไหม
เหมือนแม่มาเฝ้าบรรดาหม่ามีมาเฝ้าลูกๆ วันนี้มาเฝ้าอิงอิงเรียนร้องเพลงแล้วกัน
เอาแค่วอร์มเสียงเป็นน้ำจิ้มก่อนแค่น้ำจิ้ม
กดสั่งเสื้อนะ วอร์มเสียงใช่ไหมคะ
เป็นน้ำ มันเลยกระตุกใช่ไหม
ใช่ค่ะครู
โอ้ยดีมากนะที่เขาบอกกันนะ ขึ้นไปเลย ใช้ท้องใช้ท้องอิงฟ้าต้องใช้ท้อง ถ้าใช้ท้องแล้วเวลาเป่ามันจะไม่อั้น แล้วก็เอามือจิ้มแก้มไปก่อน เอามือจิ้มแก้มเพื่อลดอาการเกร็งนะ ไม่ใช่จิ้มแล้วทำงี้นะ
วอร์มเสียงอีกใช่ไหม
เอ๊ะ no
พี่ขยับ
ใช่ใช่
เผื่อปวด
หายใจเข้าเยอะ yes
อย่า
หายใจ ไม่ได้แล้ว ใช่
หนูหันหลังดีกว่า
โอเค ไป
มันจะได้
Go. โอเค วีวี อิงฟ้าต้องใช้แรงที่ท้องแล้วเสียงมันเหมือนมันจะปั๊ม support ปั๊มลมขึ้นไปกล้องดูนะเสียงเงี้ยวีวีวีกับวีวีวีอันนี้มันจะดังวีวีวีใช่อิงฟ้าปรับไมค์ขึ้นนิดนึง อิงฟ้าปรับไมค์ขึ้นนิดนึง
ไม่เนี่ย
เออใช่แม่ดึงขึ้นดึงขึ้นพอขยับขึ้นอ่ะเออโอเค
อ๋อโอเค
เอาใหม่นะวีกับวี yes วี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 ดัง ดีกล้องขึ้นมาแล้วไป ดีมาก อ่ะดูวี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  support อย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม support ตั้งแต่แล้วก็สะบัดเสียงอย่างนี้นะคะ ไป วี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  ขอเสียงกล้องกว่านี้ค่ะใช้ support เยอะหายใจลึก หายใจลึกค่ะ octave down สูงลงต่ำไป ไป
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึง จะมา
ค่ะวิ่งเข้าห้องน้ำ
เนี่ย
คนบอกว่าร้องดี
อ่าลองดีมา
คนเรา
วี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  วีวีไปหมดทั้งลำไส้ไป
วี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 
มาอิงฟ้าโอ้ สิบสามเสียงนะเหมือนขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาแล้วก็ลงมาไปเลย โอ้ ปากเป็น O shape แล้วก็ขยับได้ตรงโอ ไป โอ้ ดูนะฟ้าตอนขึ้น โอ้ เสียงจะพุ่ง นั่นไง นั่นไง โอ้ ไป โอ้ โอ้ ไป โอ้ ไปต้องขึ้นไป ไป ขึ้นไปแตะย่านนั้นไป
คีย์ไหนนะครู
ไปมาเลย โอ้ ลองดูที่รักไปโอ้ เห็นไหมได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ ปล่อยลมเบาๆ เห็นเปล่าล่ะมันได้อ่ะทีนี้โอ้ หายใจลึก โอ้ ไป ขึ้นไปอีก โอ้เห็นไหมล่ะ อ่ะทีนี้มันเสียงเนที่มันเป็น nasty sound อยากได้น้ำหนักเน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  ไป
เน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 
อิงฟ้า
กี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 
หายใจลึก
กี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 
yes
กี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  กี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  กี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  กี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 
ยังอยู่ในความกลมอยู่ กลมกว่ากีก็คือเกอ
เก
เกอ
เก
ใช่ G U G หรือเกอนะเกอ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 ปากมันจะเปิดเลยเพดานอ่อนกับลิ้นอ่ะมันจะเกอ ใช่ ไป
เกอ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 
เกอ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 ไป
เกอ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 
ใช่
เกอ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 เก
ใช่หายใจลึก ขอดังหน่อย เกอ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 ไปขอ
มาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเฮ้ยนี่ไม่ต้องกินยาถ่ายเลยมาบ้านครูก้อยทีไร เข้าห้องน้ำทุกที วอร์มทีไรไปห้องน้ำทุกที
มันตอบตรงลำไส้
ต่อต้องหรือไงเนี่ยอ่ะครูก็จะเอาสุดท้ายนะก่อนที่จะลาไปห้องน้ำครูก็ขอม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 อไปหายใจลึก
มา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  มามา
ข้างล่างหนูนะ มากับมอ
มา
ขอ
มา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  มามา
ไป
มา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  มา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 
เป็นไงล่ะสะเทือนไปถึงหัวเลยใช่หรือจะเทือนลงไปตรงลำไส้ข้างล่าง F กันนะ
เอ็นดูในไลฟ์เขาก็พิมพ์กันมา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 
มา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 อ่า F กันนะยางเสื้อใช่ไหมของ Englot
Say hi the fan ด้วยนะคะ นี่จะบอกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้
In singing class
ซึ่งครูก็คือแบบว่าเป็นครูที่แบบว่าคอยเคยสอนพี่ลิซ่าด้วย ในวัยแบบว่าวัยเด็ก ครูก้อยนะคะใครอยากมาเรียนมาเรียนได้แต่ตอนนี้คิวน่าจะเต็มจนถึง <laughs> ปีหน้าไปแล้วนะ มา ซึ่งเพลงที่เราจะซ้อมนะคะไม่แน่ใจว่ามันปิด ปิดเสียงได้หรือเปล่า ก็จะให้ทุกคนได้ดูแบบอ่าปิดเสียงได้โอเค อาจจะให้ไลฟ์ไปดูพลาง
ต้องให้พี่นุชเช็คอะไรบ้างเดี๋ยว เช็คปิดแล้วใช่ไหม
ๆปิดปิดได้ค่ะครู
ปิดได้
ซึ่ง เดี๋ยวถ้าเราเริ่มเราก็ปิดใหม่เลย
อ่าโอเค
อยากดูไหม อยากดูบรรยากาศการซ้อมเพลงไหม จริงๆยังไม่ได้ปิดค่ะ หมวกได้ลายเซ็นไหมครับ คิดว่าน่าจะได้อ่านอ่านปากยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เพลงเนี้ย ไม่มีทางที่จะรู้ได้ เพลงเพลงที่ คำศัพท์มันเยอะมาก เขาเรียกว่าคำศัพท์ในการ ในการร้อง เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีทางที่ทุกคนจะแกะปากพี่ฟ้าได้แน่นอน เพราะมันเร็วมาก
ใช่ แต่อันนี้ยังอันนี้ยังไม่ได้ปิด
เหมือน ยังค่ะครู เราจะเริ่มเลยนะ ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินด้วยนะคะ ใครที่อยากได้เสื้อ Englot นะคะ แล้วก็อยากได้หมวกนะคะ กดสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินกันด้วยนะคะ เอฟ ได้เรื่อยๆเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ตอนหนึ่งทุ่ม พี่ฟ้ามีไลฟ์ซิตรานะคะ ปิดละ ปิด ใช้ในรอบ ห้า คนสุดท้ายของ เอ็ม จี ไอ นะคะ ก็จะเป็นยังเป็น Secret อยู่ยังเป็นความลับนะ Secret Show นะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะเปิดเสียงได้ แต่ว่าพี่ฟ้าก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างนี้ใครที่อยากจะดูแล้วก็สั่งซื้อเสื้อก็ F กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะปิดเสียงทำไมเนาะนะคะ วันนี้มาเรียนกับครูก้อยนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นการเรียนเพลงนี้เจาะจงโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ Study Singer นะคะ Study Singer ใช่ปะครู
ฮะ
เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ Study Singer
อ๋ออันนี้
about Secret Show เอ็ม จี ไอ
yeah
Show Final Show
Final show
Cannot open sound because secret show,
sing singing class.
but you can but you can เอ่อดูเราไลฟ์เราจะพูดว่าอะไรอ่ะครูเฝ้าเราไลฟ์ได้
Mm. You can you can see and you can en- enjoy
You can see and enjoy
life.
life
Yeah, with singing cars.
with singing class.
Um,
Yeah, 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 yeah.
with me, Ingfa and crew guy.
Yeah, with me, อิงฟ้า and คือก้อย
Yeah.
ต้องเอาไมค์บังปากไว้นะคะเพราะกลัวจะอ่านอ่านคำที่พี่ฟ้าร้องไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
เพราะว่าแฟนคลับแกะกันแบบว่าเก่งสุดๆเลย
จริงเก่งนะ
นะคะแกะ
ใช่
แกะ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 
จริงแค่แค่คำเดียวก็รู้อะ
จริงเหรอ
เก่ง
ไว้ใจไม่ได้นะคะ
ต่อไหมต่อไหม
ต่อได้อ่ะทุกคนคะอย่าลืม F เสื้อกันเยอะๆนะคะสำหรับเสื้ออิงลอตนะคะอันนี้จะเป็นด้านหน้าและด้านหลังรุ่นนี้กำลังฮิตเลยใครที่ยังไม่ได้ชำระเงินสามารถชำระเงินกันได้พี่นุชฝากหนูขอฝากยืมที่ชาร์จแบตได้ไหมคะจะไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยได้ปะ
ก็หาตรงนั้นมันมีที่เสียบใช่ไหม
มีปะ
ตรงนั้นมีอะค่ะแต่มันยาวไม่ยาว
นะคะ
มันไกล
F กันได้เลยนะคะเผื่อใครอยากจะได้แล้วก็มีหมวกให้ด้วยนะคะพี่ฟ้าจะเปิดเปิดปิดเป็นระยะระยะละกันเพราะว่า TikTok เขาบอกว่าพี่ฟ้าไม่ขายขายเสื้อแต่ว่าไม่ได้พูดนะคะก็เดี๋ยวเปิดเปิดปิดปิดสลับกันไปซึ่งเพลงนี้ค่อนข้างจะยากมากๆทุกคน
ยากมาก
แต่คิดว่าทุกคนก็ไม่สามารถจะแกะได้เพราะว่ามันเร็วมากมันเร็วมากๆจริงๆมันรวบคำเยอะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไมค์มาพยายามแบบว่าปิดปากไม่ให้ทุกคนเห็นแบบนี้นะคะ
มันรวบคำเยอะมาก ใช่ Hello fan ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะครู
Inter fan
Inter fan
the song is very very hard but
This song is really really hard
but she tried to sing
but I try to sing
you you try to sing yeah
for
for everyone
for everyone for show final show เอ็ม จี ไอ
ยากมากอะเพลง
ยากมากค่ะ
ใช่
คิดว่าอ่านไม่ทัน <laughs> ยากจริงๆ นี่ขนาดแกะแล้วยังไม่ทันเลยนะคะร้องวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รอบ ห้า คนสุดท้ายเดี๋ยวไปฟ้ารอเอ่อที่ชาร์จนะคะ เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะงงใครที่ดูไลฟ์อยู่นะ ก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยละกันนะคะ ช่วยเปิดการมองเห็นแล้วเดี๋ยววันนี้เราเจอกันอีกทีนึงก็คือตอนหนึ่งทุ่มนะคะ กับไลฟ์ซิตรานั่นเองนะคะหนึ่งทุ่ม ซึ่งเดี๋ยวพี่ฟ้าน่าจะตอนนี้กี่โมงแล้วคะครูครูรู้ปะ
ตอนนี้สี่โมงห้าสิบห้า
Why นะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมูฟไปที่ไลฟ์แล้วมาครูเริ่มกันเลยดีกว่า
มา
เพราะว่าเดี๋ยวแบตมันจะหมดด้วยแล้วก็เดี๋ยวหนึ่งทุ่มเราได้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนไลฟ์เนาะมันจะได้แบบว่าไม่เก๊ๆกังๆนะวันนี้ขอบคุณทุกออเดอร์เลยที่ F กันเข้ามาสำหรับเสื้อและก็หมวกนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยฝากติดตามโชว์ของพี่ฟ้าด้วยสำหรับเพลงนี้ยากมากๆเลยนะคะขอตัวไปเรียนก่อนเพราะว่าเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็จะต้อง move แล้วนะคะฝาก หนึ่งทุ่มฝากช่วยเทรนทวิตกันด้วยนะคะวันนี้ฝากอิงฟ้ามาหานะเธอ อี พี สิบสามด้วยนะคะบ๊ายบาย